สวัสดีครับพี่น้องพบพอกับบ่าวซานให้เก้าพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มาหาเห็ดพี่น้องวันหยุดไปได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้มาหาเห็ด
วันนี้
นี่พี่น้องเห็ด นี่ เห็ดไข่มันดีพี่น้องนี่ เห็นบ้านนี่ เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่พี่น้อง มันดีเดี๋ยวเราสิ หามื้อนี้คนก็มาหาหลายพี่น้อง นี่คน ไข่ ละนี่บ่าวซานสิเก็บไว้ก่อน มาตัดไปวะ เนี่ยพี่น้อง ใส่อีกแล้วพี่น้องใส่ละ คนขอดงหลายอยู่พี่น้องคนอาจจะไม่เห็นพี่น้อง เกิดจังสีก็ไม่มีผู้ใดเห็นละพี่น้องเอ้ยมันดีอยู่ ใช่ ดอกบ้างามพี่น้อง เอา เดี๋ยวบ้าสั้นผ้าไปอีกพี่น้อง เห็นไว้แล้วดอกนึง นี่
อืม
นี่พี่น้อง ดอกงามๆ มีงูวะพี่น้องนี่ โอ้โอ้โอ้ ดอกงามพี่น้อง ถือฝน ฝนตกพี่น้องดอกมันนี่แต่ว่านี่เละ ไปบัดนี้
เอา
เอาพี่น้อง มาแล้ว นี่พี่น้องอู้ มันเล็ดลอดสายตาคนไปได้ยังไงพี่น้องเอ้ยนี่ นี่กินละ เออ นี่ เล็ดลอดสายตาคนใดพี่น้องเอ้ย นี่กินละ เดี๋ยวดอกงามพี่น้อง ไปหาตัวโอ้หมูบาวสั้น
ติดภารกิจอีกแล้ว
หยุดภารกิจพี่น้องหาอะไรเถ่าแก่มาเถ่าแก่ซื้อเนื้อมาลาบ ก็เลยต้องกลับบ้านด่วน กำลังได้เห็ด เห็ดกำลังออกพี่น้องเห็ดไข่อยู่นี่ออกหลายหลาย บรรยากาศพี่น้อง คนก็มาหาหลายเขาก็หามาทัวหามาเห็นเนี่ย มันก็เลยตัดสายตาคนไปได้
ดงเห็ด
ไปเบิ่งฟังสิแป๊บนึงแป๊บกลับ
อืม
โอ้พี่น้อง พ่อเห็นละโงกเสือพี่น้องอืม จังไดคือตาดีเขาขวามีอย่างนี้ อืม
งามปันอย่างเด้อ
จังไดคือสิมีอีกพี่น้อง
มีต้องมี
นี่ เห็นละโงกโอ้ฟูฟูฟูพี่น้อง อืม เอา เดี๋ยวหาอีกพี่น้องหาอีกหาอีก หาอีก
เดินเข้ามา เห็นบ่
ไป
น่ะ
โอ้เออ บรรยากาศฝนตกพี่น้อง หาเห็ดโอ้ ว่าสิได้แต่ละดอกโอ้มันตายตัวนี้ขึ้นคู่กันตัวนี้ อืม มันขึ้นคู่กันเห็นว่านี่ ตายเสือมัน อืมพี่น้อง อืม กระดอกงาม ดอกง่ายๆที่นี่คือว่ามีคนหาเห็ดเพิงเห็ดหยังพี่น้องเอ้ย บ่หลงเหลือให้เฮาเนี่ยบ่เฮ็ดบวกเฮ็ดเปลือก เออ เฮ็ดก็เป็นเต็มหมดเนี่ยพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดหยังเป็นเฮ็ดหยัง โอ้โห
มีแต่เห็ดแต่มันกินไม่ได้ เห็ดที่กินได้ก็ไม่ทันเขา เห็ดที่กินไม่ได้ก็เยอะ ตาดีได้ตาร้ายเสียต้องหา ถ้าไม่หาก็ไม่เห็ด เห็ดไม่ดีเยอะนี่ เห็ดกินไม่ได้เยอะ ไอเห็ดกินได้ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหน ต้องหากันว้าวุ่นเลยทีเดียว ยุงก็เยอะพี่น้องเลย สายตาก็ต้องระดับ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะเห็นเห็ด สายตาแบบสี่สิบสามสิบนี่ไม่ได้กินเห็ดอ่ะ ไม่ได้เห็ดเลยแหละ บอกสั้นๆคำเดียว เพราะว่ามันมีแต่ป้าอ้าว โอ้ยโอ้ย พ่อยาย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเจอเห็ดปวกจิก อืม นี่ดอกนึงนี่ พอได้อยู่ดอก อืมเห็ดปวกจิกดอกนึง เห็ดปวกน้ำฝน หรือเปล่าโอ้น่าจะใช่ เห็ดปวกน้ำฝนดอกนึง นี่ ได้ดอกนึงเอา ก็ดีใจ ดีกว่าว่าได้ยังอุ้ย หัวกับทิ่มเมื่อกี้ เพราะว่า เนี่ยมันมีแต่กิ่งไม้บนหัว อืมโอ้ย ออกก่อนเนี่ย อืม กิ่งไม้ดิเดี๋ยว ผลปรากฏว่ายุงกัด บ่าวชานเขาก็ไปข้างในดงนู่นบ่าวชาน เขาเข้าไปลึกกว่าเก่า รอบนอกให้เราหา เดินต้องหลบหน่อย กิ่งไม้เยอะเหลือเกิน หัวเหอ ต้องระวังกันเลยทีเดียว เห็ดเนี่ยเยอะแต่ไม่รู้เห็ด เห็ดไม่ดีไง ไม่ใช่เห็ดดีนะ เห็ดไม่ดี เห็ดเยอะเนี่ยแต่กินไม่ได้ เออ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวชานบ้านเมืองเตยน้ำเด้อครับ นี่พี่น้องผลงาน มาแป๊บเดียวพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้กลับแล้ว ผลงานเฮาไม่ได้หลายมื้อนี้พี่น้อง แป๊บเดียวก็สิกลับก็แก่รออยู่พี่น้องเลย เลยบ่ทันได้หาใส่ได้หานิดเดียว ไปพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ